สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ จะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้นะคะ ในหัวข้อนี้ธาตุน้ำมีกรกฎราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านแม่หมอไม่อยากให้คุณ นะคะยึดมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่างก็คือดูเป็นแนวทางดูเป็นแง่คิดจะดีที่สุด นะอะไรดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีทิ้งไปมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณก่อนนะ The Strength นะคะ ตรงนี้ ความเข้มแข็งนะคะการดูแลตัวเองได้หรือการกำลังฮีลใจตัวเอง นะ ตรงนี้เนาะความรักคุณจะเจอยังไงบ้างหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะคะ Strength หรือ นะคะ ที่คนทำงานเกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับป่าไม้สวนสัตว์ก็ได้นะคะ Strength เนี่ยเพราะว่าผู้หญิงที่เขาเล่นกับสิงโตนี้นะคะตรงนี้สวนสัตว์ก็ได้นะคะตรงนี้ The Empress แน่นอนล่ะค่ะท่านชายจะได้เจอ คนที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้หรือ ถ้าเขาอายุน้อยแปลว่าคนคนนี้มีหน้าที่การงานที่โตมี มีวุฒิภาวะมีเงินมีทองมีความมั่นคงแล้วนะคะ The Empress เนี่ย สามดาบแน่นอนล่ะค่ะเขาอาจจะเคยเจ็บปวดหรือเสียใจมาอาจจะเหมือนกับคุณก็ได้เจ็บปวดและเสียใจมาคนคนนี้แม่หมอว่าหนึ่งนะคะเหมือนเขา โฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินเหมือนคุณเลยบางคนอาจจะเจอทางสายทำงานทำธุรกิจก็ได้นะคะตรงนี้ เช่นเราติดต่อดีลงานคุณคุยกับเขาแล้วก็เริ่มถูกโฉลกถูกชะตาค่อยๆปรึกษาหารือกันเรื่องนู้นเรื่องนี้มันเป็นความผูกพันใกล้ชิดใกล้ชิดอาจจะหมายถึงคำพูดที่เราคุยกันนะคะแล้วก่อกำเนิดเป็นความรู้สึกที่ดีๆก็ได้ <coughs> ถ้าคิงถ้วยล่ะ อ่าคิงถ้วยอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้คนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ละมุนนะคะละมุนละม่อมละมุนละไมอะไรพวกนี้คือเป็นคนอ่อนโยนนะคะตรงนี้นะเขาก็รู้รู้ใจผู้หญิงทับผู้ชายแต่ถ้า นะควีนถือไม้เท้าบางคนเมียงมองเข้าไว้คนใกล้ตัวคุณเพื่อนในสายงานเพื่อนของเพื่อนนะคะในสายงานคนคนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถรักสัตว์เหมือนกับคุณก็ได้เป็นคนมีเซนส์ด้วยนะ หนึ่งเหรียญเป็นนักอสังหาหรือคุณไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางบางท่านไปเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมไปหาความรู้คุณอาจจะได้เจอสถานีแบบนี้ก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะ หมอมินว่าเขามีความมั่นคงนะคะแล้วก็คิงดาบเป็นทหารได้ตำรวจนายพลนายพันก็ได้นะคะเนี่ยหมอก็ได้นะถือมีดแบบนี้แล้วคนอายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง <coughs> การเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะการจากกันมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกันวิวคือกรรมมาจาก นะวิวคือพรหมลิขิตโชคชะตาใครที่ไม่ใช่มันต้องจบเพราะว่าเป็นวัฏจักรเราต้องหมุนหมุนเวียนเพื่อให้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะแม่บอกว่าหนึ่งบางคนจะมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ นะคะอาจจะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าเออมันค่อยๆฟูมฟักค่อยๆรู้เรียนรู้ใจกันก็ได้นะถ้าสายนี้ถือเงินด้วยกันทั้งคู่มีความมั่นคงนะสมน้ำสมเนื้อเป็นพ่อค้าวานิชนักธุรกิจแต่ถ้า The The Empress อาจจะเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ได้นะคะตรงนี้เครื่องดื่มร้านอาหารได้ด้วยนะตรงนี้ขึ้นมาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยแต่สิ่งที่แม่หมอจะบอกคือห้าถ้วยอ่ะ บางคนอาจจะมีคนใหม่แล้วแต่คนใหม่เขามาดีลมาจีบนะคะแต่ว่าเราอาจจะยัง เอ่อความรู้สึกเรายังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆถ้าคุณรอใครสามเดือนและ นะคะเก้าเดือนและอ่า จะเป็นปีแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ไม่ได้วนกลับมาไม่ได้คือเขาหายไปละแม่หมอว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดหมายถึงการเริ่มต้นรักตัวเองนะคะแต่ถ้ามีคนเข้ามาเพราะโชคชะตาแม่หมอว่าคุณจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าใช่ถูกจริตคนที่ใส่ใจเราคนที่เขาพร้อมที่จะดูแลเพราะว่าไพ่เนี่ยเขาก็คงเคยเจ็บเคยเสียใจมาเหมือนคุณนั่นแหละมาดูกันนะคุณคุยกับใครบ้าง The Empress คนเกิดวันศุกร์ วิวคนเกิดวันพฤหัสนะคะธาตุดินกันผสมมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุไฟ ธาตุไฟเมษสิงหนูธาตุน้ำด้วยนะคะกรกฎมีนพิจิก เด็กถือเหรียญอายุน้อยด้วยนะ อ่า เจ็ดเหรียญห้าเหรียญนะคะที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างเนาะ The Tower คนเกิดวันอังคารสามถ้วย The Magician คนเกิดวันพุธนะคะเจ็ดดาบ เก้าดาบคิงดาบสองเหรียญ สี่ไม้เท้าได้สำหรับแปดเหรียญ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเคยอยู่กันอยู่กับเขาเป็นแฟนและเป็นครอบครัวพูดเรื่องอนาคตอาจจะเคยมีแผนด้วยซ้ำไปดูรถไปดูบ้านด้วยกันวางแผน นะคะหรือบางคนอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์ อย่าลืมนะคะ ทำอะไรลับหลังไม่ไม่ไม่เจอพรุ่งนี้ไม่รู้พรุ่งนี้หรือวันนี้ก็ต้องวันข้างหน้าก็ต้องรู้ความลับไม่มีในโลกเขาแอบทำอะไรลับหลังเราคุณ คุณไปจับได้ไปโป๊แตกนะหรือบางคนมันเป็นคำพูดนะคะที่เขาพูดรุนแรงกับเราพูดตรงพูดเหวี่ยงวีนใส่ นะบางคนไม่ใช่เรื่องสามเศร้าเสมอไปหรือบางคนนี่แหละพอจับได้เขาก็ ไม่ได้ยอมรับผิดง่ายๆเฉยๆไปเรื่อยนะคะเรื่องชวนทะเลาะนะคะตรงนี้ยังไม่มีความรับผิดชอบยังไม่มีความคิดเลยว่าเฮ้ย ขอโทษนะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เป็นแถมแบบดื้อไปเรื่อยนะคะ เนี่ยก้าวดาบเนี่ยสองครั้งละคุณเสียใจนะคุณเคยเครียดเคย toxic หรือบางคนเป็นสภาวะที่คุณพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณรู้สึกว่ามีแฟนคุณทุ่มเท เห็นไหมคะที่คนนี้เขากวาดต้อนเหรียญแปลว่าเขาทุ่มเทกายใจเงินทรัพย์สินเงินทองแต่ได้กลับมาคือความโดดเดี่ยวความน้อยใจบางคนก็ทั้งเสียเงินเสียใจเสียทรัพย์เพื่อคนคนนี้ บางท่านเป็นสภาวะความรักอยู่ไกลกันได้ด้วยนะคะทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันห่างเหินแล้วเขาอาจจะไปลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ มาดูปัจจุบันดีกว่าค่ะคนที่จะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้คือใครทำอาชีพอะไรนะคะตรงนี้นะ หมอมินอ่านตามไพ่นะคะตรงนี้ นะคะไพ่ที่ขึ้นมาก็จะอ่านหมด นะ The Sun โอ้ถ้าคุณเจอคนนี้ เขาจะเหมือนคนอ่าเป็นคนโดดเด่นแน่นอนละค่ะ แต่แม่แม่หมอไม่ได้บอกว่าต้องเป็นทุกอย่างที่พูดนะ บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่กับกลุ่มเพื่อน เป็นคนบุคลิกดี ฉายแสงออกมานะมีออร่า มีเสน่ห์ บางคนอาจจะเป็นเจ้านายเรา หัวหน้าเรา นะหรือคนคนนี้อาจจะทำงานเคยเป็นดาราก็ได้อ่าดารานักร้องมีชื่อเสียงมากชื่อเสียงน้อยแล้วแต่ หรือเคยเคยเป็นดาวมหาลัยอย่างนั้นก็ได้ในวงสังคมเขาก็เป็นคนโดดเด่น นะ ตรงนี้เนาะไพ่ขึ้นมานะหรือคนอายุน้อยกว่าคุณ แต่ถ้าอายุมากหน้าเด็กนะคะ หมอบอกเลยคนนี้ สามดาบอ๋อเหมือนคุณเลย คนคนนี้เขาเคยเจ็บปวดและเคยเสียใจมาก่อนนะคะ อืม สเตนนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ หนึ่งถ้วย ถ้วยที่ล้นออกมาความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่จริงใจ ล้นออกมากับหนึ่งเหรียญความรักที่มั่นคง นะคะ คุณอาจจะได้พูดได้คุยกันทางสื่อออนไลน์ก็ได้นะ เช่นคุณดีลงาน นะคะเกี่ยวกับการออนไลน์ บางคนทำงานออนไลน์ก็ได้ถูกไหมคะ คุยไปคุยมาอาจจะได้ นะคะที่เขามาติดต่อซื้อขายกับเราคุยกันทุกวันเกิดความเข้าใจ นะคะเกิดความรู้สึกดีนะคะ อ่ะ The Judgment นะคะเป็นคู่ที่จากอดีตก็ได้ คุณจะรู้สึกถูกชะตาผูกพันอดีตภพชาตินะคะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ คนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับสถาปนิกนักออกแบบ วิศวกรกรมโยธา ถ้าสามดาบขึ้นมาอาจจะเป็น ทำงานถ้าเป็นแพทย์เป็นหมอเกี่ยวกับแผนกหัวใจก็ได้นะคะ ตรงนี้ <laughs> พอหมอพูดอย่างนี้ นะบางคนรีบไปตรวจสุขภาพหัวใจ <laughs> มีโอกาสนะคะ ตรงนี้นะ หรือเขาเคยเจ็บมาก็ได้ น้ำแปลว่า เราอาจจะไปร้านอาหารเครื่องดื่มก็ได้นะคะ ตรงนี้เราอาจจะได้ไปงานสัมมนาเจอใครที่เข้ามาก็ได้นะคะ สิบเหรียญแม่หมอแม่หมอว่าคนคนนี้อาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเคยจบกับใครมาหรืออยู่ในสังคมใหญ่ๆ The World นะคะ The World คือใครบ้างลูกครึ่ง คนไกลหรือคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ อืม เด็กถือเหรียญคนอายุน้อยกว่าคุณ นะคะคนคนนี้เป็นคนขยันทุ่มเท นะคะเป็นคนที่ตั้งใจมีความมุ่งมั่นเนาะเวลามีความรักหมอว่าเขาต้องฟิกโฟกัสเรื่องงานแล้วก็ดูแลหรือ fix ที่คุณด้วยนะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ อืมสายอาชีพก็ได้หรือบางคนก็ The Fool งานงานฟรีแลนซ์หรือมีงานประจำแล้วเขาก็มีงานเสริมเพิ่มเติมนะคะเก่งเก่งวิชาชีพแต่เขาก็ไปทำเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้าง นะคะใครจะเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้ภายใต้สำรับสองถ้วย <laughs> นะคะ อืม ไฮโลแฟนพฤษภลัคนาพฤษภ คุณอาจจะได้ไปงานปฏิบัติธรรม งานไหว้พระงาน เกี่ยวกับการทำบุญก็ได้นะคะ แม่หมอว่าหรือ คุณเคยขอพรอะไรไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอว่าจะดลจิตดลใจให้คุณได้เจอความรักที่ดีงาม ความรักที่เขามีเมตตาต่อคุณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นำพา นะคะ ดิจิทัลเมนการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนคนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถแม่หมอว่าเขา อยาก take action คุณหรือคุณจะได้เจอในสายงานคุณเห็นไหม ไพ่คิงถือไม้เท้า แล้วก็ในในพื้นดวงคุณเป็นควีนถือไม้เท้า อันนี้แม่หมออธิษฐานเปิดเปิดรออันนี้เปิดสดนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมไพ่เหมือนกันแม่หมอไม่ได้บอกว่าเออคุณเป็นเนื้อคู่นะอ้าวแล้วไพ่เหมือนกันแล้วเป็นอะไร แล้วไม่ได้บอกว่าไม่ใช่ด้วยคือความรักอะนะคะจะไปบอกว่าเนื้อคู่อย่างเดียวมันไม่ได้นะคะ ความรักมันเหมือนว่าเอ๊ะเราคลิกกันแรกๆเราก็ถูกชะตาคลิกกัน แต่อย่าลืมนะคะ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันถูกชะตามากเลยนะคะแต่ขอโทษนะคะผัวชาวบ้านอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะ มันเป็นบาปติดตัวเรานะคะ เนาะอ่ะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าถูกชะตาผูกพันอาจจะอยู่ในสายงานเดียวกันความรัก เขาก็รักสัตว์เหมือนคุณนะ หรือบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะคะดูแล ป่าดูแลสัตว์ก็ได้นะคะ มีส่วนนะหมอว่าคุณจะคลิกกัน หรือทำงานร่วมกันรู้สึกดี ความสัมพันธ์มันก็เลยรู้สึกว่าเราเข้าใจกันดี แล้วเราเคยเสียใจมาก่อนด้วยนะคะ ความรักของคุณกับเขาพร้อมที่จะดูแลใส่ใจกันในทุกๆวันได้พูดได้คุยกัน The Magician ทำงานเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับการสื่อสาร นักแปลภาษา นักโหราศาสตร์ ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นครูอาจารย์ก็ได้นะ The Magician เนี่ย สิบไม้เท้านะ คนคนนี้มีหน้าที่ภาระเยอะ หกถ้วย อ่า อันนี้นะคะ แม่หมอพูดเลยนะ คนใหม่ๆ หมอก็อ่าน คนเดิมๆวนมาหมอก็พูด ถ้าอย่างนั้น อย่าคอมเมนต์ใต้คลิปจับประเด็นโอ้ไปดูคลิปไหนของอาจารย์ท่านไหนก็มีแต่คนเดิมๆ ฮัลโหลนะ คุณไม่ฟังบ้างเหรอคะ หมอพูดถึงคนใหม่ด้วย นะไพ่ออกมาหมอก็จะอ่านให้หมดไง อาจจะเป็นคนเดิมๆค่ะว่าคนเดิมไม่ได้แปลว่าคุณต้องจบกันไปเป็นแฟนเลิกกันไป อาจจะเป็นคนคุ้นเคย เพื่อนเก่าหรือคนที่เคยในสายงานคนเดิมๆหรือคนที่เคยคุยกับคุณที่ผ่านมา ยังไม่ได้เป็นอะไรกันยังไม่ได้เป็นแฟนเขาหายไปไหนไม่รู้แล้วก็วนกลับมาอีกรอบนึงก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยได้ให้คุณเสียใจนี้ก็ได้เนาะนะคะบางคนมีคนเดิมๆเข้ามาได้ด้วย นะคนที่หายไป นะคะตรงนี้ Chariot ถ้าคุณความรักอยู่ไกล ถ้าคุณได้คุยกันแม่หมอว่าคนคนนี้เขามี plan วางแผนที่อยากจะเดินทางมาเจอคุณ เขาอยากพูดกับคุยกับคุณทุกวันแม่หมอว่าเขาชอบคุณนะแล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยคนนี้มีเป็นคนที่มีความอดทนสูงใส่ใจดูแลให้มันพอดีไม่มากไปไม่น้อยไป อันนี้นะคะเป็นความรักที่พอดีแล้วมีเมตตา มาดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างเนาะ คอมเมนต์ไหนไม่ดีก่อกวนเพื่อนๆนะคะ เนาะไม่สร้างสรรค์นะคะแม่หมอไม่ขอตอบนะแต่ขออนุญาตบล็อกทิ้งไปเนาะ มันมีเยอะแยะนะคะดวงมันก็ไม่ใช่ดวงคุณ นะคะอย่าทำ เหมือนเด็กน้อยไม่ <laughs> ไม่ได้ของเล่นนะคะเออ มาดูกันนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะคะแม่หมอพูดเลยธาตุน้ำเป็นคนที่รักตัวเอง เริ่มอยู่กับตัวเองได้นะคะคุณก็มีความสุขดีนะหน้าที่การงานก็กำลังเติบโตหรือสิ่งที่คุณทำก็ประสบความสำเร็จ นะคะแม่หมออยากแนะนำว่าความสำเร็จบางคนเอ้ยไม่เคยเลยหมอนะคะคิดแต่เรื่องใหญ่ๆเอาเราจะหมดกำลังใจความสำเร็จของเรามันเกิดได้จากสิ่งเล็กๆที่ทำก่อนก็ได้เราจะได้กำลังใจตัวเอง The Sun ขึ้นมา ช่วงนี้ดีนะคะ ในถือถ้วยคุณอาจจะได้เพื่อนมาเป็นแฟนหรือเคยคบกันเป็นเพื่อนมาก่อนหรือแม้แต่คนเดิมๆได้ด้วยนะ นะแปดเหรียญเป็นเป็นความรักที่พร้อมที่จะโฟกัสซึ่งกันและกัน นะคะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ คิงถือไม้เท้าคนใกล้ตัวได้ด้วย The Emperor ต่างชาติได้ด้วยนะ สิบเหรียญมีความมั่นคงนะคะเงินทองมั่นคงเนาะช่วงนี้ ธาตุน้ำ The Star นะคะกุมลัคนากุม นะคะ ดวงดาวแห่งความฝัน แล้วก็การการทำความรักด้วยนะคะที่ดีต่อกัน การใส่ใจกันมาแล้วเนาะ นะคะก้าวไม้เท้าอย่ามีกำแพงมากนะคะลองเปิดใจคุยดูสิบถ้วย เออทำไมไพ่ขึ้นมาตรงนี้หนึ่ง แม่หมอว่าคนใหม่ๆก็มีนะคะหนึ่งอาจจะได้เจอสายงานเดียวกันใกล้ตัวไปทำบุญทำกุศลหรือ หมอพูดเลยค่ะคนเราอ่ะมันเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน นะบางคนเจอเป็นเพราะวิบากกรรมบางคนบางคนเจอก็คู่ทั้งคู่บุญทั้งคู่กรรม มันสร้างบุญเกื้อหนุนกันไปมันจะได้เป็นคู่กัลยาณมิตรเพิ่มเข้าไปบางคนก็เป็นคู่กัลยาณมิตรเลย นะแม่หมอว่าหนึ่งบางคนจะได้เจอคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานในสายงานติดต่อประสานงานบางคนเรียน น้องๆนักศึกษาที่เรียน เอ่ออย่าเพิ่งใจร้อนนะคะความรักบางครั้งเนี่ย มันหมายถึงว่าสมมติเราเจอในสายเรียน นะคะคุยกัน สามสี่ ครั้งรู้สึกดีคุณจะไปบอกให้เขาบอกรักเราเลยเหรอมันก็เป็นไปยากความรู้สึกดีมันอาจจะเริ่มต้นจากเอ้ยคุยกันแล้วถูกชะตาพูดคุยแล้วเข้าใจกันมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนทีละนิดทีละหน่อยก้าวทีละบันไดแต่มั่นคงอันนี้ใกล้ตัวมีนะคะบางคนอาจจะไปเจอทางออนไลน์หรือไม่ก็คนต่างชาติถ้าทางสายแอปดูดีๆนะคะแม่หมอว่าบางคนสมหวังมีบางคนโดนหลอกก็มีนั้นคุณก็ดูดีๆบางคนไปงานสังคมใหญ่ๆคุณเจอ หรือคนคนนี้ผ่านหูผ่านตามานานเขาแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่แอบส่องคุณอยู่ แต่ตอนนั้นคุณอาจจะไม่โสดก็ได้ แต่สิ่งที่หมอเห็นคือเหมือนคุณยังคงติดยังอดีต แล้วบางท่านนะคะ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดและคนเสียใจหรือไม่ก็มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ที่ห่างกันออกมา มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาได้ด้วย กลับมาพูดใหม่เริ่มต้นใหม่สานต่อใหม่ และโดยเฉพาะใครที่เป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันมานาน มีการตัดสินใจผิดพลาดอะไรที่เคยเจ็บปวดแม่หมอว่าเขาจะมาง้อคุณ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วขึ้นอยู่กับเขาเนาะ แต่ถามว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณก็มีความสุขดีนะ ถ้าเป็นคนเดิมๆทำให้คุณเจ็บมากแม่หมอว่าคุณจะกลัว นะคำว่ากลัวหมอไม่ได้บอกว่า ถ้าเขาดีเราไม่กลัวหรอกนั่นแหละกลัวว่าเหมือนเดิมไหม กลับมาแล้วอีหลอบเดิมไหมนั่นแหละค่ะ นั้นก็ดูดูไปเนาะนะคะ ดูถึงการกระทำอย่าไปฟังคำพูดนะคะ แม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะ นะคะช่วงนี้แม่หมออาจจะแรนดอมบ่อยนะ ส่วนคลิป ธาตุเนี่ยอาจจะอาจจะ <laughs> ทำน้อยลงเพราะช่วงนี้แม่หมองานเยอะนะคะ แต่แม่หมอจะไม่ลืมทำคลิปนะคะ มันเป็นมันเป็นความชอบของหมอนะคะ มาชอบอ่ะ Temperance The Sun ดวงมีเสน่ห์แม่หมอขอทายแบบนี้ดีกว่า บางท่านเนี่ยมีคนใหม่เข้ามามาจีบแมวมาทำให้รู้สึกดีแล้วพยายามเข้าใกล้ชิดเราเพื่อพูดกับคุยกับเราทุกวัน แต่บางคนอ่ะทั้งมีคนเดิมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกมาหมดแล้ว นะคะ มีทั้งคนเดิมคุณไปขอพรอะไรไว้ด้วย มีทั้งคนใหม่แล้วก็คนเดิมที่จะวนกลับมา อันนี้หมออ่านตามไพ่เนาะไพ่ขึ้นมานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยคัดกรองคนที่ใช่ให้คุณ คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระธาตุน้ำทำอยู่แล้วล่ะแม่หมอว่า นะคะคนดีๆจะเข้ามา คนที่ไม่ใช่ต้องเฟดตัวไปจากชีวิตคุณศีลคนเราไม่เสมอกันคบกันไม่ได้นานแล้วค่ะ ขอบคุณคุณจะตัดคุณจะตัดสินใจได้นะหนึ่งดาบ ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอมินด้วย บางท่านอาจจะไม่รู้จริงๆว่าเอ้ยดูดวงยังไงขั้นตอนยังไงละหมออันมีนะคะ ถามหมอแบบนี้ หนึ่งนะคะ อาใต้วิดีโอคลิปนะหมอทิ้งค่าครูไว้แล้วนะคะ ค่าครูหมอไม่หมกเม็ดนะค่าครูหมออย่างนี้ นะในรายละเอียดที่จะทักเข้ามาหมอก็จะส่งให้แบบนี้นะคุณกดลิงก์เข้าไป จะมีแอดมินคอยตอบก็คือแฟนหมอมินนาเองถ้าตอบช้าหมอขออภัยด้วยช่วงนั้นหมออาจจะทำงานคนเดียวทั้งทำคลิปหรือไม่ก็ดูดวงติดงานอยู่ นะคะตรงนี้แต่ถ้าไม่ตอบทั้งวันแปลว่าหมออาจจะ ไม่สะดวกเพราะหมออาจจะไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญไปไหว้พระทางไกล นะคะแต่ วันต่อมาหมอต้องตอบแน่นอนหมอก็จะบอกว่าส่งรายละเอียดให้อ่านก็จะบอกว่าสมมติคุณทักมาวันนี้ถ้าวันนี้คิวเต็มส่วนใหญ่เต็มแล้วนะคะหมอก็จะบอกพรุ่งนี้หรือมะรืน มันมีคิวว่างอยู่จากเวลาเท่านั้นเวลาเท่านี้คุณก็โอนคิวที่คุณสะดวกโอนจองก่อนนะคะ อ่าแต่ไม่ใช่ได้ดูวันนั้นนะโอนจองเพื่อเอาคิวดูดวง หรือคุณบอกว่าโอ ว่าเราว่างอีก สี่ถึงห้า วันข้างหน้า คุณดูแล้วงานคุณว่างอีก สี่ วันหรือว่างเป็นเสาร์อาทิตย์ คุณสามารถแจ้งหมอได้เลยว่า สมมติคุณทักมาวันพุธอย่างเงี้ย คุณหมอวันเสาร์ว่างไหม วันอาทิตย์ว่างไหม คุณสะดวกเวลานั้น นะคะ แจ้งหมอได้เลย นะคะ แต่ถ้าหมอไม่ตอบทักเข้ามาหนึ่งนะคะ ส่งสติกเกอร์นะคะ หมอไม่ไม่ตอบ คุยห้วนๆ หมอก็ไม่ตอบ แล้วคุยไม่รู้เรื่อง หมอก็ไม่ตอบนะคะ เสียพลังงาน หมอรับดูดวงน้อยลง ขอรับคนที่ถูกจริตตรงกัน นะคะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ